มีค่าแค่สองเองนะคะ ส่วนหนึ่งตัวข้างหน้านี้เห็นไหมคะก็จะอยู่ในหลัก หลักอะไรเอ่ยหลักสิบมีค่ากี่สิบล่ะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งสิบเมื่อสักครู่นี้ใครตอบเมื่อสักครู่นี้ใครตอบอ่ะเดี๋ยวรับรางวัลเดี๋ยวรับรางวัลนะคะคุณครูมีรางวัลให้ด้วยท้ายชั่วโมงเห็นไหมคะสิบสองมีเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะเด็กๆจำให้ขึ้นใจกันเลยแล้วเราก็สามารถนำไปเขียนให้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือได้ด้วยนะคะเอาล่ะจำนวนต่อไปค่ะไม่เรียงลำดับนะคะคุณครูไม่เรียงลำดับค่ะ เท่าไหร่ลูก
สิบห้า
เท่าไหร่คะ
สิบห้า
อ้าวเดี๋ยวใครไม่มีเสียงตอบรับเดี๋ยวรางวัลปิ๊กปอกปิ๊กปอกปิ๊กปอกก็จะตามไปถึงเลยอ่าต่อไปค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบไม่เรียงลำดับนะคะไม่เรียงลำดับเป็นการทบทวนจำนวนนับค่ะ สิบแปดอ่ะดูเพื่อนของเราด้วยเห็นไหมยิ้มตลอดนะคะยิ้มตลอดยิ้มสวยตลอดเหมือนกับคุณครูที่ยิ้มสวยตลอดเลยอ่ะต่อไปค่ะ สิบหก เก่งมากลูกเก่งมากอ่ะทบทวนกันต่อ สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบเก้าน่ารักมากนะคะ
สิบสอง
สิบสองโอ้โหตัวการ์ตูนมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยต่อไป สิบ
สิบ
เยี่ยมมาก
สิบสาม
สิบสาม
สิบเก้า
สิบเก้า สิบหก สิบแปด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบเอ็ดเขาเรียกว่าจำนวนนับ นะคะจำนวนนับเริ่มตั้งแต่สิบไปจนถึงยี่สิบโดยที่คุณครูไม่ได้เรียงลำดับจำนวนนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะในสไลด์บอกว่าอะไรเอ่ยเด็กๆช่วยกันอ่านค่ะ การบวกพาเพลิน เรื่อง การบวกที่มีผลบวกไม่เกินยี่สิบ
การบวกที่มีผลบวกไม่เกิน
เวลาอ่านต้องตั้งใจอ่านให้กระชับนิดหนึ่งนะคะเราไปทบทวนกันในเรื่องราวของการบวกนะคะการบวกคืออะไรเอ่ย อ้าวใครตอบได้การบวกคือ
เพิ่มการเพิ่มการเพิ่มจำ
การบวกการบวก
การเพิ่มจำนวน
เป็นการเพิ่มจำนวนใช่ไหมคะเพิ่มแบบไหนล่ะ เพิ่มแบบไหน เอาแนะนำเพื่อนได้ไหมคะว่าเพิ่มแบบไหน ซึ่งจะตรงกันข้ามกับการลบเห็นไหมคะการลบเป็นการหักออกการบวกก็เป็นการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เป็นการหาผลบวก จำนวนกี่จำนวนคะสองจำนวนเอามารวมกันนะคะอาจจะเป็นสามจำนวนสี่จำนวนห้าจำนวนก็ได้แล้วก็เกิดเป็นจำนวนใหม่ที่มีค่าเป็นไงคะน้องบุญนุรี อืม เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งเราเรียกว่าการบวกนะคะเอาละไปดูกันเลยค่ะเด็กๆช่วยคุณครูคิดนะคะ คิดตามไปด้วยค่ะฝึกคิดตามไปด้วยนะคะเป็นข้อตัวอย่างทบทวนกันนะคะ จำนวนแรก คืออะไรลูก แปดเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายบวกนะคะบวกด้วย สี่ผลบวกเท่ากับ เท่าไหร่คะ ผลบวกเท่ากับ ไหนใครตอบสิบสอง ไหนใครตอบมากกว่าสิบสองคะ น้อยกว่า เท่ากับ ไม่มีเลยเอาวิธีคิดคิดยังไงเอา
เอาแปดไว้ในใจ ขึ้นมาสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอาตะวันตะวันออกมาเลยค่ะตะวันช่วยคิดนิดหนึ่งน้องตะวันนะคะ น้องตะวันค่ะน้องช่วยคิดนะคะ คุณครูนำเสนอข้อตัวอย่างที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือแปดบวกด้วยสี่ค่ะวิธีคิดน้องตะวันคิดยังไงลูก
เอาแปดไว้ในใจ
มองไปที่กล้องเลยเราเป็นคนน่ารัก
เอาแปดไว้ในใจ ชูขึ้นมาสี่
อ่ะชูมือขึ้นมา
สี่
เอามือก็อ้วนๆค่ะ เอาแปดไว้ใน
ใจ
ใจชูมือขึ้นมา
สี่
ชูมือหรือชูนิ้วเนี่ย น่าจะเป็นนิ้วมากกว่าเนาะถ้าเป็นมือก็ต้องโอ้โหเอามือขึ้นมาตั้งสี่มือสิคะใช่ไหมเอาแปด เก็บเอาไว้ในใจ เก็บแปดไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกสี่นะคะอ้าวเอาแปดไว้ในใจเอาทุกคนเอาแปดไว้ในใจสิลูกอ่านักเรียนปลายทางด้วยนะคะเอาแปดไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกสี่แปดแล้ว อ้าวค่อยๆขึ้นขึ้นแปดแล้วเก้าต่อไปสิบสิบเอ็ดสิบสองชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วละคะ สี่นิ้วเพราะฉะนั้นแปดเอาไปรวมกับสี่ผลรวมได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย
สอง
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
สิบสองนะคะมือก็อ้วนตัวก็อ้วนตั้งใจเรียนหรือเปล่าคะ ตั้งใจเรียนด้วยอ่ะปรบมือให้น้องตะวันหน่อยค่ะน่ารักมากเห็นไหมคะน้องตะวันยืนยืนใกล้ๆกับคุณครูคนสวยก็เลยเป็นไงลูกประหม่านิดหน่อยอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่าต่อไปต่อไปอ่าดูให้ดีค่ะดูให้ดีมีภาพนำเสนอด้วยนะคะภาพที่นำเสนอเป็นภาพหัวใจค่ะคุณครูมีหัวใจอยู่กี่ดวงนะ
แปดดวง
กี่ดวงเอ่ย
แปดดวง
แปดดวงหัวใจนับเป็นดวงดวงเห็นไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหัวใจแปดดวงเอาไปรวมกับหัวใจของนักเรียนอีกกี่ดวงนะลูก
สี่
โอ้โหของคุณครูมีตั้งแปดของนักเรียนมีเท่าไหร่คะมีสี่แปดกับสี่เห็นไหมคะ แปดกับสี่รวมกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย
สิบสอง
อ้าวก็เก็บแปดไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกสี่แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยากไหม ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะเป็นตัวช่วยนะคะหรือหรือแบบไหนดีล่ะ หรืออาจจะเอาแปด ไว้ในใจหรือเปล่านะคะแล้วนับต่อไปอีกสี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวิธีก็ไม่ยากเลยนะคะวิธีนับ เขาบอกว่าให้เด็กๆฝึกนับต่อจากแปดไปอีกสี่นะคะไปอีกสี่ แปดแล้วต่อไปก็เป็นเท่าไหร่ลูกแปดแล้วต่อไปก็เป็นเก้า เก้าแล้วต่อไปก็เป็นสิบ สิบแล้วต่อไปละลูก สิบเอ็ด ต่อไปสิบสองนับนับต่อไปอีกสี่จำนวนนับออกไปอีกสี่ครั้งนั่นเองครั้งแรกเป็นเท่าไหร่ครั้งที่สองเป็นเท่าไหร่ครั้งที่สามเป็นเท่าไหร่ครั้งที่สี่นั่นก็คือคำตอบสรุปว่าแปดบวกด้วยสองผลบวกได้เท่ากับ
สิบสอง
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
อ่าเมื่อสักครู่นี้ใครตอบสิบสองคะเอารับไปเลยคนละ สามพัน คะแนน เยี่ยมมากอ่ะไปดูกันเลยค่ะ สรุปนะคะสรุปว่า ดังนั้นแปดเอาอ่านพร้อมกันแปด แปดบวกด้วย สี่เท่ากับสิบสองข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบเท่ากับสิบสองยากไหมคะ ยากไหม ไหนใครคิดว่าตัวเองทำได้ ได้หรือไม่ได้ คนไหนคุยนะคะคุยก็จะทำไม่ได้นะข้างๆคุณครูนี่แหละที่คุยนะคะเดี๋ยวก็จะทำไม่ได้หรืออีกหนึ่งตัวอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตัวอย่างที่สองค่ะเอาเด็กๆอ่านค่ะจำนวนแรกคือเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง บวกด้วย สามเท่ากับเท่าไหร่เอาผลบวกได้เท่าไหร่คะ สิบสองบวกเพิ่มขึ้นไปอีกสามลูก เท่าไหร่เอ่ย ไหนใครตอบสิบห้ายกมือ ไหนใครตอบน้อยกว่าสิบห้า I'm sorry เปี่ยมสุขตอบเท่าไหร่ลูกเปี่ยมสุข สิบห้าอ่ะวิธีคิดคิดยังไงเปี่ยมสุขคิดยังไงอ่ะเปี่ยมสุขออกมาเลยค่ะข้อนี้ ให้เปี่ยมสุข แสดงความคิดนะคะแสดงความคิดตอนนี้ต้องฝึกทักษะในเรื่องของการคิดอ้าวทำยังไงล่ะคะมองไปที่กล้องเลยค่ะ
สิบสองไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาอีกสาม
อะไรนะลูก
เอาสิบสองไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมาอีกสาม
เอาสิบสองไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกเท่าไหร่เอ่ย
สาม
อ้าวนับต่อไปทำไงคะ
สิบสองและสิบสาม
สิบสองแล้ว
สิบสี่สิบห้า
สิบสองสิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้าคำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ
สิบห้า
สิบห้ามีเลขอะไรกับเลขอะไรเอ่ย
หนึ่งกับห้า
เลขหนึ่งกับเลขห้า ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ยตรงกับใจของเด็กๆปลายทางไหมคะ ตรงไหมคะอ้าวตรงหรือไม่ตรงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละสิบสองบวกด้วยสามค่ะ มีภาพที่นำเสนอด้วยนะคะ ภาพที่นำเสนอเป็นภาพกล่องกล่องของรางวัลที่จะมอบให้กับเด็กๆในชั่วโมงนี้นะคะ มีกล่องของขวัญอยู่ทั้งหมดกี่กล่องเอ่ย อ่ะฝึกนับจำนวนก่อนค่ะหนึ่งสองสามสี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสองเห็นไหมคะมีกล่องของขวัญอยู่เท่ากับสิบสองนะคะ ของคุณครูมีสิบสองเอาไปรวมกับของ